คุณเคยเห็นคางคกถอดคราบไหม เนี่ย นับเป็นเรื่อง แปลก นะ เห็นว่าด้านล่างตอนท้องมันเนี่ยคือมันจะตีนเขี่ยออกไปนะ มันจะเอาตีนของมันนี่เขี่ยคราบ ทะลอกหนังบางๆออกไป เสร็จแล้วก็จะเป็นเห็นผิวหนังใหม่ของมันนะครับ ผิวหนังใหม่ของมันเนี่ยจะเป็น มันเลยถ้าที่มองเห็นนี่จะเป็นมันนะครับ เป็นมันเหมือนกับเอาน้ำมันทาผิวหนัง จะดูเห็นดีๆจะเห็นว่ามันเป็นมันเลยนะ นี่ ก็เพิ่งจะเจอนี่ว่า คางคก หรือคันคากที่ภาษาบ้านเราเรียก ว่าคันคากหรือคางคกเนี่ย ก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันมีการถอดคราบคล้ายๆกับงู แต่ว่าคราบของมันนี่จะบางๆนะ สีดำๆที่จะเห็นอยู่ด้านท้องนะ เนี่ย เห็นไหมที่เป็นสีดำๆเนี่ย ดำๆเป็นเส้นนั่นน่ะเห็นไหมที่ขามันกำลัง เขี่ยออกมานะที่กำลัง เขี่ยออกมานะ นั่นคือคราบหนังที่มันลอกออกมานะครับ ที่เราดูนี่บังเอิญนะนี่มาดูนกก็เลยมาเห็นมัน ว่ามันทำอะไรก็ดูมันเป็นเรื่องน่าเรียนรู้ เกี่ยวกับคางคกนะครับ นี่ ถ้าผิวหนังมันอันใหม่ออกมานี่จะ สะอาดมากเลยนะเนี่ยที่มันกำลังเอาตีน เขี่ยเขี่ยเขี่ยนั่นหมายถึงหนังผิวด้านนอกของมันนะ ที่มัน ลอกออกมานะครับนี่ กำลังดูนะเนี่ยมันกำลังเขี่ยนะดำๆมันนะ มันกำลังเขี่ยออกมานะครับ นี่มันเขี่ยออกมาแล้ว มันยังติดอยู่ที่ปลายเล็บของด้าน ขาด้าน ขาหลังของมันยังก่อที่ตรงปลายเล็บนะ ในด้านหน้าก็ยังก่ออยู่ทางตรงปากมันพอดีนะ ส่วนตรงขาด้านหน้ามันขาดออกไปแล้วนะ ที่มองเห็นอยู่ติดอยู่ทางเล็บด้านขาหน้า ทางด้านซ้ายนะครับนะ ที่จะมองเห็นว่าสังเกตอย่างก็คือว่าตรง ผิวมันเนี่ย นะ ผิวมันเนี่ย มันจะ เป็นมันนะ มันคล้ายๆกับว่ามันขับต่อมน้ำมันออกมาทำนองนั้นนะ มันคงจะทำให้มันถอดคราบง่ายขึ้นนะเมื่อเวลามัน ต้องการที่จะเขี่ย คราบตัวนี้ออกมาเนี่ยมันคงจะเป็นมันที่จะทำให้มัน ลอกออกมาง่ายขึ้นทำนองนั้นนะครับ นี่ดูเป็นการเรียนรู้ธรรมชาติ อีกอันหนึ่งที่เราน่าศึกษาเกี่ยวกับธรรมชาตินะครับ นี่คือเป็นเรื่องของคางคกที่น่าเรียนรู้ ซึ่งปกติแล้วนี่ มันจะมาอยู่ตรง เนี้ยตรงที่ กรงนกเนี่ยมันคงจะมากินอาหารกิน ผลไม้กินอะไรที่มันหล่นลงมาจากในกรงนกนี่นะ ถ้าเจ้าพวกนี้มันก็จะมากินนะ มันมีหลายตัวด้วยนะไม่ใช่มีตัวเดียวนี่อีกตัวหนึ่งนะ อีกตัวหนึ่งนะ มันก็จะมาอย่างเงี้ยมาเห็นอยู่ทุกวันนะ แต่บังเอิญว่าวันนี้มันถอดคราบให้ดูด้วยนะครับ เห็นนะ ตัวนี้ตัวใหญ่นะที่ถอดคราบให้ดูนะ ตอนนี้มันเขี่ยออกไปหมดแล้วนะ คราบที่มัน ลอกออกไปมันเขี่ยไปหมดแล้วนะครับ นะ ตอนนี้กำลัง ยืนจ้องอยู่เฉยๆนะครับ ครับนี่ก็เป็นสาระน่ารู้เกี่ยวกับ การดำรงชีวิตของคางคกนะครับ ซึ่งเราอาจจะไม่ค่อยเห็นนักนะครับ นี่มันมาอยู่ช่วงตอนกลางคืนนะจะมาหากินแล้วก็มาถอดคราบให้เราดูนะครับ ก็นำมาฝาก ท่านที่สนใจ ที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับชีวิตของ สัตว์ของธรรมชาตินะครับ นี่ จะเห็นว่าผิวเป็นมันเลยนะดูดีนะผิวเป็นมันเลยนะ เนี่ยมันคล้ายๆกับว่ามัน ต่อมน้ำมันมันจะขับออกมาอยู่ตามผิวหนังตรงนั้นนะครับ ก็เอามาให้ดูครับ ก็เป็นการบันทึกภาพ โดยดอกโมกข์ โคกศิลานะครับ